ริมโขงแลนด์มาร์คยามเช้านะครับ ช่วงใกล้จะสิ้นเดือนคงสิมีการทำพิธีไหว้พญานาคอยู่หลาย เป็นโรงแรมแลนด์มาร์ค นครนะครับ สีเหลืองนี่ ตอนเช้าๆ ตรงข้างหน้าจะเป็นที่ เป็นอาหารเช้าของแขกผู้มาพักนะครับ พอสายๆ มาก็จะเป็นร้านกาแฟไปในตัวนะครับ บางคนก็สิผ่าน แต่ว่าอาจสิบ่เคยแวะนะครับ แต่ที่แน่ๆ ก็เป็นร้านกาแฟ ยามสายๆ จนฮอดพุ้นนะครับ 2 ทุ่ม ทุ่ม 2 ทุ่ม ก็นั่งอยู่ในร้านกาแฟนะครับ มองออกมาก็จะเห็นพญานาค แล้วก็จะเห็นคนผ่านตรงทางม้าลาย แล้วก็สิยืนเซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปกัน ผู้ใดมาก็เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ว่ามาถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายภาพนิ่งนะครับ ก็เช้านี้ก็มีเฮ็ดพิธีอยู่นะครับ ก็มีช่วงจะสิ้นเดือนพอดีนะครับ พอดีบางคนก็มาขอโชคขอลาภ บางทีก็มีนางรำ มีนักแสดง อันนี้ก็จะเป็นตอนเช้านี้ ช่วงนี้จะเห็นเปิดน้ำพุนะครับ พญานาคพ่นน้ำนะครับ ก็สิวิวรอบข้าง ก็สิมีไม้ประดับ ผู้ใดขอโชคขอพรหรือว่าถูกชะตากับพญานาคหรือองค์ปู่อิหยังก็มาขออธิษฐานได้นะครับ ก็มีคนมาขอโชคขอลาภเรื่อยๆ นะครับ นี่นะครับ จุดที่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายคลิปกันประจำ ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายคลิปนะครับ แต่ถ้าเป็นเทศกาลนี่ห้องพักนี่เต็ม แล้วก็ที่เดินที่ย่างบ่ว่างเลยนะครับ ตรงนี้ นี่แหละ จุดนี้แหละที่คนจะมายืน จะถ่ายอยู่สองมุม จะถ่ายมุมไปทางพู้น ทางโรงแรมแลนด์มาร์ค กับหันมาทางพญานาคนะครับ ก็ลืมบอกว่าเส้นทางนี้สิมีแต่รถขาออกเลยอย่างเดียวนะครับ สิบ่มีรถสวนเข้ามาเป็นเด็ดขาด มีแต่ออกอย่างเดียว แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวกำลังยืนรอข้ามถนนนะครับ เข้ามาก็สิมาถ่ายคลิปถ่ายหยังอยู่นี่อยู่เลยนะ จะเห็นอยู่เลย นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยว โอ้ หมุนนั่น หงายลงหั้นได้แม่นะครับ นี่ก็จะเป็นลานที่นั่งร้านกาแฟนะครับ โต๊ะนั่งอย่างสวยงามนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คนสิมาเที่ยวหลาย คนสิมาอันนี้หลาย แต่ว่าช่วงนี้ช่วงท้ายเดือน แผงลอตเตอรี่ก็สิมาไวอยู่ครับ นี่ถ้ายืนอยู่มุมนี้ถ่ายรูปถ่ายคลิปไปก็สิเห็นพญานาคนะครับ สิเห็นเป็นพญานาค เป็นจุดเช็คอินหรือว่านักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ จะเป็นอีกมุมหนึ่ง แต่ผู้ใดเมื่อยย่างก็เช่ารถจักรยานไฟฟ้าได้นะครับ ชั่วโมงละ 40 บาทถึง 50 บาทเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นรถสามล้อก็สิ 80 บาท ถ้าเป็นรถสี่ล้อก็ชั่วโมงละ 200 ครับ รถกอล์ฟนั่นนะครับ เป็นร้านกาแฟตอนเช้า บ่แม่นร้านกาแฟ จะเป็นเซเว่นนะ ก็จะมีเขาขายโซนทางพู้น ก็สิมีนักท่องเที่ยวมาเซลฟี่ หรือว่านักปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ ก็สิมาวิ่งแล้วก็มาเต้น ก็สิมีรำไทเก๊กของผู้สูงอายุ มีมาเรื่อยๆ นะครับ นี่ก็เป็นทางเข้า บรรยากาศบนชั้น 3 นะครับ อยู่เซเว่นนะครับ ฝนกำลังตกทางพุ้นนะครับ มองไป อันนี้กำลังไล่มาทางพี้ตอนเป็นเม็ดฝนลงแล้ว ด้านบนก็เป็นที่โล่งนะครับ ไว้นั่ง ไปยืนชมวิวโดยรอบ ก็สิมองเห็นป้ายโรงแรมศรีเทพนะครับ แล้วก็ติดป้าย นี่ก็เป็นที่ชมวิวหรือว่าที่เช็คอิน ก็จะมีนครพนมเซเว่นอีเลฟเว่น สาขาแลนด์มาร์คพญานาคนะครับ ก็สิมีป้ายบอกพญานาค ก็มีวัดพระธาตุพนมวรวิหารนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นะครับ ที่นั่งท่องเที่ยว แล้วก็ฝนมาฮอดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเม็ดตกลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ วิวกำลังสวยงาม แต่วันนี้เจอฝนตกเพิ่มมาอีก สงสัยก็ได้มาเพิ่มน้ำขึ้นหลายแน่นอนนะครับ